สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันในเกมEyes The Horror Game ที่อยู่บน Roblox <laughs> โอเค คือ เกมจริงมันก็มีนะ แต่ว่า <laughs> ผมหนีมาเล่น Roblox ดีกว่า โอเค เราสามารถกด Play ได้เลย ซึ่ง ผมจะไปที่การตั้งค่าก่อนแล้วกัน โอ้โห <laughs> อ๋อ มันเป็นออนไลน์นี่หว่า โอเค แล้วผมเจออันแรกแล้ว ค่อนข้างเหมือน ของ ว้าว เชี่ย โมเดลโคตรเหมือนอ่ะ เอาเราเปิดค้างไว้ทำไมล่ะ สวัสดีเพื่อน มันอยู่ไหนเอ่ย โอเค เหมือนมันจะไปแล้ว ยังไม่ไปนี่หว่า โอเค ขอสำรวจห้องนี้ก่อน ไหน เปียโน เอ้า เปียโนเล่นไม่ได้นะครับ ช่างมัน ห้องนี้ไม่มีเลยเหรอ ห้องนี้บ้าง โอเค มีอยู่ เราเรียบเปลี่ยนชั้นดีกว่า อย่าเบียดกันตี้ หรือว่าเราควรจะดูอายดีวะ ดูให้ก็ได้ ลงมาแล้ว เอ้า เฮ้ย รีแอคไม่ถูกเลยเมื่อกี้ มันไปไหนแล้ววะ ชั้นบน ผมว่าผมควรไปเก็บชั้นล่างก่อนดีไหม โอเค เราควรจะไปชั้นล่างก่อนนะครับ ถ้ามันอยู่ชั้นบน เอา ใครตายแล้วนั้น โอเค โอเค เก็บมาก่อน โอ้โห เสียงตายเหรอเมื่อกี้ รัวมาก เสียงอะไรวะ ใช่เสียงคน โอเค เราเก็บครบแล้วหรือเปล่า รอก่อน โอเค ดูอีกรอบ โอเค โอเค มันอยู่ชั้นบน รีบขึ้นไปแคมป์ชั้นกลางก่อน โอเค เปิดสิ ทีนี้เราก็รอจนกว่ามันจะมาครับผม รอยาวๆแน่เลย <laughs> เฮ้ย มาแล้ว เอ้า ประตูเปิดได้ เอ้า โอเค เดี๋ยวนะ เปิดค้างไว้มันไม่มาหรอก เอ้า เอ้า เฮ้ย เอาแล้วกลับขึ้นไปชั้นบน เฮ้ย เอาแล้วกลับขึ้นไปชั้นบนอย่างนี้ เอาไงดีวะ โอเค มันไปทางนู้น มันมีโอกาสเดินย้อนกลับมา เพราะฉะนั้นรอดีกว่า โอเคมาแล้ว ระวัง เอาไปไหนแล้วน่ะ โอเค เหมือนว่ามันจะลงไปชั้นล่างแล้วนะครับ งั้นเราจะขึ้นไปชั้นบนกัน โอเค เก็บมาเลย เก็บมาเลย อะไรเนี่ย ชักโครก เอ้า ไม่มีเหรอ แต่มีกุญแจแฮะ โอเค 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 ไป ทำเวลาหน่อย เครื่องปริ้นกดได้เหมือนกันเลยนะครับ โอเค แล้วมันมาแล้ว แง้มแง้มดู จะมาทางนี้ไหมนะ หรือไม่ โอเค ไปเลย ไม่ต้องกลัวเลยทั้งสิ้น วัด ทำไม <laughs> กล่องเป็นอย่างนี้เนี่ย โอเค อ้าว 20แล้ว 20แล้วก็ไปสิครับ โอเค มันอยู่ไหนเนี่ย อยู่ชั้นล่าง อยู่ชั้นล่างอย่างนี้ รีบไปเลย เดี๋ยวมันมาก่อน อู้ ออก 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 เรียบร้อย โอเคครับ ในคราวนี้เรามาเล่นโหมดยากกันบ้างดีกว่า เมื่อกี้มันง่ายเกินไป เดี๋ยวมันจะเร็วเกิน มา โหมดยาก ไม่น่าจะยากขนาดนั้นหรอก โอ้โห 30 อัน อาจจะต้องถอนคำพูดก่อน มันยังอยู่นี่ โอ้ มันอยู่นี่ เฮ้ย อย่าเข้ามาได้ไหม โอเค มันไปละ มันยังไม่ไป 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 เปิด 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 มันตามหลังมาแน่เลยเมื่อกี้ ฮัลโหล แง้ม แง้มดู เบคอน สงบยัง สงบยัง โอเค สงบแล้ว โอ้โห เมื่อกี้หวาดเสียวมาก มาอยู่นี่ นายคิดยังไงครับ เบคอน รอดเหมือนกันใช่ไหม ปึ๊บ ปึ๊บ ก็ไม่อยู่ โอเค9 10 10แล้ว ไออีก11 12โอ้โห รวยรวย อย่าเพิ่งมานะได้14โอเคโอเคกลับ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  มันมาแล้วเหรอ เฮ้ยมันมาแล้ว โอเค เราสวนดีไหม ขึ้นไปชั้นบน ขึ้นไปชั้นบน เอายังไงดี คือ เราควรจะไปแคมป์ที่ชั้นกลางก่อนแล้วก็รอให้มันลงมา นั่นคือแผนครับผม โอเคตอนนี้มันอยู่ชั้นบน อย่าวกนะอย่าวกนะ ไปแคมป์เร็วๆปึ๊บ โอเค แล้วก็รอสเต็ปเดิม ตอนนี้เฮ้ยมาแล้ว เอ้า เฮ้ย อย่าเข้ามานะ โอเคไปเลยไปเลยไปเลย เราจะกลับไปทำไมเล่า อี เฮ้ย เกือบไป ห้องเมื่อกี้เหมือนจะเป็น ห้องวนกลับมาได้ใช่ไหม เดี๋ยวมันก็มานั่นไงนั่นไงเห็นใต้แล้วนะเห็นใต้แล้วนะแล้วคุณผู้หญิง ดูไม่ทันนึกไงเฮ้ยเหมือนจะลงไปแล้วแฮะ ลงไปแล้วใช่ไหมลงไปแล้วก็ดีเลย เก็บมาก่อน โอเค กุญแจ17ตลับห้อง ปิ้น เก็บ อะไรเนี่ย อ๋อไม่ใช่ ชิวๆครับชิวๆ ห้องนี้มีอะไรหรือเปล่าอุ้ย โอ้มี2อันเลย แล้วมันมาแล้วทำไมประตูมันชอบอย่างนี้วะ เปิด อ้าว ลืมหยิบเอกสารเดี๋ยวก่อนต้องกลับไปห้องเดิมก่อน โอเค ปึ๊บ เอกสารหยิบมา แล้วก็มาห้องนี้เปิดตู้เซฟ ไม่มีอะไรหมายความว่ายังไง ไปเลยไปเลยไปเลย โอ้โหฟ้าผ่า ฟ้าผ่าแล้วยังไง มันมาแล้วโอ้ โอเค โอ้ข้างบนนี้มี3อันเลย เก็บมันเลย มันอยู่ไหนวะตอนเนี้ยฮึบ ฮึบ ไปเลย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  โอ้26 26แล้วผมจะไปหาจากไหนอีกกี่อันวะ มันยังอยู่แถวนี้เพราะฉะนั้น รอก่อน ผมว่าจะไปเก็บไอ้ตรงนั้น โอเค ฟ้าผ่าอีกแล้วปะโถเอ้ย โอเคผมรู้แล้วตอนนี้ผมขาดอะไรน่าจะเป็น ตรง ห้องกุญแจชั้นใต้ดิน แน่เลย ซึ่งตอนนี้อยู่ชั้นกลางอย่างนั้นเหรอ เอ้าเพื่อนล่อไปทำไมเรา เสียฟรี2อันเลย แล้วเหมือนว่ามันจะขึ้นมา ติด ฮะ มันติดตรงไหนเนี่ย หายติดยัง หายติดแล้ว แล้วก็ เดิน มาทางนี้ แล้วเราวน ไปไปไปวิ่ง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 เฮ้ยเฮ้ยหวาดเสียวเปิดเปิดสิ โอ้ โอเคตอนนี้มันอยู่ชั้นบน โอเคมันอยู่ชั้นบน มันอยู่ชั้นบนก็ลงไปทันชั้นล่างโอเคสวยงาม รีบไปเปิดเลย อ้าวเบคอน โอเค3อัน อ้าว แล้วอีกอันนึงล่ะ อีกอันนึงมันอยู่ไหนวะ ไม่มี อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ อุ้ย30แล้วโอเค โอเคใจเย็นๆ ชีก็แค่วิ่งกลับไป ทันไหมเนี่ยไม่ทันนะเนี่ย เหลือ2อัน สวยแล้ว หรือว่าผมรอให้มัน ขึ้นไป สวย โอเคมันขึ้นไปจริงทุกคนมันขึ้นไปจริงไปไปวิ่ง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  วิ่งเปิด อู้ เหนื่อยมากเลยทุกคน มันก็พอเล่นได้อยู่ เก็บ30อันเยอะกว่าเดิม โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อย โอเคครับผม ในครั้งนี้เราลองมาเล่น โหมดโรงพยาบาลกันบ้างดีกว่า ผมไม่รู้นะว่าผีเนี่ยเป็น กระสือหรือชาลีนะ แต่ก็ช่างมันเถอะ โอเค 20อัน 20อันพอด่านมันกว้าง <laughs> โอเคทำไมประตูเปิดอย่างนี้เนี่ย ไม่มียาเหรอ โอเคอีกอันหนึ่ง ผมไม่รู้ว่าเป็นผีอะไรนะสิ โอเค ชั้นล่างไม่มี ไม่มี เฮ้ย เสียงอะไรวะ มันอยู่นี่นี่หว่า No no เว้ย มันอยู่ นู่นหรือเปล่า มันยังตามผมมาอยู่ไหมอะ มันขึ้นรันอะบนหัวอะ แล้วมันอยู่ไหน <laughs> ฮะ ว่าไงเพื่อน ผีบั๊กหรือเปล่าทุกคน มันขึ้นรันอะแต่แบบ ผมไม่เห็นตัวมัน ยังไม่เห็นตัวมันเลยนะ ช่างมันแล้วกัน คิดว่ามันตามผมมาอยู่ <laughs> โอเค 22เหมือนจะยังไม่มีฟีเจอร์ มันขึ้นมา นี่ไง ก็อยู่ชั้นล่าง มันก็ หรือว่ามันเดินช้า น่าจะเดินช้านะ เอาจริงก็ไม่ได้เดินหรอก โอเค ยาวๆครับ ยาวๆ เก็บมา หมดแล้วเหรอ โอเค 17แล้ว ตกใจหมด อุ้ย โอ้โห ตรงนี้เลยเหรอ <laughs> อะไรวะเนี่ย ฮัลโหล โอเค ทดสอบ <laughs> โอเค ผมว่าตรงนี้เป็น safe zone นะ โอเค ไป เราไปชั้นล่างกันดีกว่า ชั้นล่างแล้วมันเป็นห้องรวมไง ถ้าโดนเจอนี่ซวยนะเนี่ย เอ้า เก็บไง เออ แล้วมันจะแอบยังไงวะเนี่ย โห แต่ ถือ อันนั้นเป็นข้อเสียเว้ย อ้าว เฮ้ย มันอยู่ข้างล่างเนี่ย ทุกคนมันอยู่ข้างล่าง แต่ผมเก็บครบ20แล้ว เพราะฉะนั้นไปเลยดีกว่า <laughs> เรียบร้อย บ๊ายบายนะครับ คุณกระสือ อุ้ย achievement เด้งเฉย แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Eyes The Horror Game ของในตอนนี้ คือแบบมันมีด่านใหม่เพิ่มมา ตอนแรกที่ผมเข้ามาเล่นครั้งแรกเลยอะมันมีแค่ด่านคฤหาสน์นะ ตอนนี้มีด่านโรงพยาบาลเข้ามาแล้ว ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยครับผม เหมือนจะเอามาจากเกม Eyes The Horror Game ของจริงนั่นแหละ โอเค ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ซึ่งในวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมาก เพราะฉะนั้นก็ บ๊ายบายครับผม